สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกผมจะมาแนะนำหนังเรื่อง The Pursuit of Happyness นักแสดงนำในภาพยนตร์มีบทบาทอะไรบ้าง
คริส การ์ดเนอร์เป็นคนเดินเนื้อเรื่องหลัก ทำให้เห็นคริส การ์ดเนอร์พยายามอย่างหนัก เพื่อทำให้ลูกชายของเขามีความสุข ถึงชีวิตเขาจะลำบากแค่ไหน แต่เขาก็สู้ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ
โครงสร้างการเล่าเรื่องของภาพยนตร์มีอะไรบ้าง
คริส การ์ดเนอร์เป็นคนขายเครื่องสแกน เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีคุณภาพแต่ราคาสูงมากกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ เขาจึงขายก็ไม่ค่อยได้ คริส การ์ดเนอร์ทำเห็นว่าเขาพยายามอย่างหนักเพื่อขายเครื่องสแกน เพื่อนำเงินมาให้ลูกชายของเขา เลี้ยงดูลูกชายของเขาให้มีความสุข และได้เห็นถึงความลำบากของเขา แล้วเนื้อเรื่องก็ได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของเขาตั้งแต่ต้นจนประสบความสำเร็จว่าเป็นยังไงบ้าง
มุมมองแนวคิดหลักของภาพยนตร์ที่พบเป็นอย่างไร
ทำให้เห็นถึงความพยายามของ ของคริส การ์ดเนอร์ และอย่าละทิ้งความฝันถ้ายังไม่ได้ลองทำ การคิดบวกกับทุกปัญหา
ภาพยนตร์นำเสนอแนวคิดด้านดีของมนุษย์และสังคมอย่างไร
ความรักของพ่อที่พยายามอย่างหนักเพื่อลูก สอง ความอดทน ความพยายามของคริส การ์ดเนอร์ ทำให้เห็น ทำให้คนดูไม่ย่อท้อ ทำนำเนื้อเรื่องไปใช้ในชีวิตจริงได้ สี่ เมื่อมีโอกาสให้รีบคว้าไว้
ภาพยนตร์นำเสนอภาพสะท้อนด้านมืดของมนุษย์และสังคมอย่างไร
การไม่มีเงินมันน่ากลัว
มันไม่ใช่ข้อเสียวะ
แม้แต่คนรอบข้างก็ไม่สนใจ สอง ความลำบาก เมื่อลำบากไม่มีใครช่วยเหลือเรา เราต้องช่วยเหลือตัวเอง สาม สังคมการทำงานมีแต่การแย่งชิงเพื่อเงิน ผมนาย Panasin Joyroy อยู่หมู่เรียนหกสิบหก หกสิบหกทับหนึ่งร้อยสอง
อันนี้มันข้อดีว่ะเต้
เลขนำเลขรหัสนักศึกษา
แต่พูดถึงเต้ฟัง
หกหกสี่สี่สี่
กูว่าให้ดูตอนลำบาก
ห้าหนึ่งศูนย์เก้า ครับ
ไปดูตอนที่
สวัสดีครับผมนายอนันตชัยยังแก้ว
ดูตอนนั้น อันนี้มันคือข้อดีว่ะ
มาจากห้อง หกหกทับหนึ่งร้อยสอง
มันไม่ใช่ข้อเสีย
รหัสนักศึกษา หกหกสี่สี่สี่ห้าหนึ่งสามสอง
อืม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ข้อเสียมันมีเสีย